หากใครวางแผนที่จะมาเที่ยวที่แม่กำปอง แล้วก็กำลังมองหาที่พักดีๆ ขอวิวสวยๆ มีมุมถ่ายรูปเยอะๆ ที่ใกล้ชิดธรรมชาติ ราคาห้องพักไม่แพง และต้องการใช้ชีวิตแบบ slow life ได้ทั้งวัน ผมมีหนึ่งที่พักครับที่อยากจะมาแนะนำ หวังว่าคงจะถูกใจใครหลายคน ตัวที่พักเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะครับ แล้วก็ดูสวยแปลกตาไม่เหมือนใคร นอกจากนี้นะครับที่นี่เขายังมีฟาร์มสเตย์อีกด้วย จุดเด่นของที่นี่นะครับที่เขาภูมิใจนำเสนอ แล้วก็ถือว่าเป็น Highlight ของนักท่องเที่ยวเลย นั่นก็คือการมาชมวิวพระอาทิตย์ตก เราสามารถมองเห็นวิวของตัวเมืองเชียงใหม่ได้ด้วยนะครับ สามารถมองเห็นทะเลหมอกได้จากที่พักเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ จะมาพักที่นี่เนี่ย ผมมีข้อมูลแล้วก็รายละเอียดที่ได้เก็บรวบรวมไว้มาบอกนะครับ แล้วก่อนเข้าไปรับชมฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาถึงที่บ้านต้นไม้เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาให้เช็คอินได้ตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายโมงเลยครับ บริเวณที่จอดรถของลูกค้าเนี่ยลูกค้าสามารถมาจอดรถไว้ได้ที่ด้านล่างของตัวที่พักนะครับ ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาขนข้าวของสัมภาระขึ้นกระเช้าลากขึ้นไปให้นะครับ ส่วนลูกค้าเนี่ยก็ต้องเดินขึ้นบันไดไปยังที่พักนะครับ ซึ่งบันไดเนี่ยค่อนข้างชันหน่อยนะครับ แต่ว่าจำนวนขั้นไม่ได้มาก พอเราเดินขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยร่มรื่นอากาศเย็นครับ เดินมาไม่ไกลมากครับ ก็ถึงจุดที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ลูกค้าที่มาพักที่บ้านต้นไม้นะครับ เราสามารถมาเช็คอินเช็คเอาท์ได้ที่ตรงจุดนี้เลยครับ สอบถามข้อมูลรายละเอียด แล้วก็สั่งอาหารเครื่องดื่มเนี่ย เราสามารถติดต่อได้ตรงจุดนี้เลยครับ ก่อนจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูห้องพักที่ผมได้จองไว้เนี่ย เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะรู้เรื่องที่พักใช่ไหมครับ ว่ามีกี่แบบกี่ราคาอยู่ได้กี่คน งั้นผมขอเริ่มที่ห้องพักกันก่อนเลยนะครับ ตามที่ผมได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ ห้องที่นี่เนี่ยจริงๆแบ่งออกเป็นหลักๆนะครับ เป็น 3 โซนด้วยกัน เริ่มกันที่ห้องพักแบบแรกเป็นบ้านปูน 2 ชั้น มีจำนวนทั้งหมด 3 หลัง ถ้ารวมห้องพักแล้วนะครับ มีทั้งหมด 6 ห้องด้วยกัน เขาคิดห้องละ 1,700 บาท รวมอาหารเช้าไว้ด้วยครับ ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับ ราคาเท่ากันคือ 1,700 บาท แต่สิ่งที่ต่างก็คือชั้นล่างเนี่ยจะเป็นเตียงคู่ ส่วนชั้นบนนะครับจะเป็นเตียงเดี่ยว
Okay.
โดยส่วนตัวของผมแล้วนะครับ บ้านพักแบบบ้านปูน 2 ชั้นเนี่ยจุดเด่นก็คือสามารถมองเห็นวิวได้ค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็มองเห็นฟาร์มสเตย์ของที่นี่ได้ ส่วนถ้าเป็นห้องพักอีกแบบนะครับ แบบที่2เนี่ยจะเป็นห้องพักแบบบ้านต้นไม้ครับ จะมีอยู่ประมาณ 4-5 หลังครับ ราคาหลังละประมาณ 1,500 บาท ซึ่งห้องพักส่วนใหญ่นะครับ ก็จะสร้างอยู่บนต้นไม้ แล้วก็บางที่ก็จะมีอยู่ริมบ่อปลาคาร์ฟนะครับ มีให้เลือกหลายแบบ แต่ที่ผมสังเกตเห็นนะครับ โซนของบ้านต้นไม้เนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ เน้นเป็นธรรมชาติ ไม่ค่อยเห็นวิวภูเขา แล้วก็วิวจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ส่วนห้องพักแบบที่3ครับ เป็นห้องพักขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับมาพักเป็นครอบครัว ห้องนึงนะครับ อยู่ได้4คน ราคาห้องอยู่ที่ 2,800 บาท ห้องพักขนาดใหญ่ของบ้านต้นไม้ที่อยู่ได้4คนนะครับ มีอยู่ห้องเดียว จะอยู่ทางโซนกลางหรือโซนด้านหน้าของบ้านต้นไม้เลยครับ ในกรณีที่เราต้องการจะเพิ่มเตียงเสริมนะครับ ทางที่พักเนี่ยคิดราคาหัวละ 500 บาท รวมอาหารเช้าไว้แล้วนะครับ ภายในห้องพักครับ จะมีห้องน้ำในตัว มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มี Wi-Fi การจองที่พักนะครับ เราสามารถทักเข้าไปใน Messenger ของ Facebook บ้านต้นไม้แม่กำปองได้เลยครับ โดยการจองที่พักนะครับ ต้องแจ้งชื่อ เบอร์โทร แล้วก็วันที่จะเข้าพักนะครับ แล้วก็ชำระเงินเต็มจำนวน โดยมีเงื่อนไขว่า 1. ทางที่พักขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกห้องพัก หากไม่สามารถเข้าพักตามวันที่จองไว้ถือว่าสละสิทธิ์ 2. นะครับ ไม่สามารถที่จะขอเรียกร้องเงินคืนได้ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น 3. นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงวันเข้าพักต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วัน 4. ครับ การโอนเงินเนี่ยถือว่าเป็นการยอมรับเงื่อนไขของที่พัก เราสามารถใช้หลักฐานตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นใบเสร็จรับเงิน แล้วก็เป็นหลักฐานยืนยันการเข้าที่พัก โดยสามารถเช็คอินได้ตั้งแต่บ่ายโมง แล้วก็เวลาเช็คเอาท์ออกตอน 11 โมงนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูห้องพักที่ผมได้จองเอาไว้ ผมได้เลือกจองเป็นบ้านปูนชั้นบน ซึ่งได้ห้องหมายเลข2ครับ ที่บ้านปูนที่ผมอยู่นะครับ ที่เลือกจองไว้เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัวอาคารกลางของบ้านต้นไม้ เปิดประตูไปดูห้องพักกันเลยนะครับ ภายในห้องพักก็สะอาดเลยครับผมดูกว้างดูโอโถงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่คับแคบจนเกินไป มีกาน้ำร้อน มีไดร์เป่าผม น้ำขวด แล้วก็อ่างล้างหน้า แล้วก็กระจกอะไรเงี้ยเขาแยกออกมาจากตัวห้องน้ำเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าชอบ ในห้องน้ำเนี่ยก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ชักโครกมีสายฉีดชำระให้ด้วยนะครับ ที่นอนเตียงหมอนเนี่ยนอนสบายนะครับ ในส่วนตัว แล้วก็ที่พักเนี่ยทุกห้องของบ้านปูนเนี่ยก็จะมีระเบียง ยื่นออกมาทางด้านนอกนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับมานั่งชิลๆนะครับ ชมบรรยากาศเราเห็นฟาร์มสเตย์ด้วยนะครับ ฟาร์มสเตย์ของที่นี่นะครับเขาเลี้ยงสัตว์แล้วก็ดูแลสัตว์หลายอย่างหลายประเภทเลยครับมีทั้งม้าแคระนะครับกวางดาวก็มีนะครับที่ผมเห็นก็มีอยู่ประมาณ มากกว่า5ตัวได้ครับอยู่ใกล้ๆกับม้าแคระเลยมีบ่อปลาคาร์ฟนะครับมีเต่าซูคาต้านะครับแล้วก็เห็นว่ามีเป็ดแมนดารินแล้วก็เป็ดคอดักด้วยนะครับถ้าใครชอบม้าแคระนะครับอยากจะเห็นหรืออยู่ใกล้ๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้จองห้องพักที่เป็นบ้านปูนที่อยู่ชั้น1นะครับอันนี้จะเห็นชัดแล้วก็ได้อยู่ใกล้สามารถให้อาหารมันได้เลยครับอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ที่แรกครับว่าที่บ้านต้นไม้แม่กำปองเนี่ยมีจุดชมวิวไว้ถ่ายภาพมีจุดไว้เช็คอินหลายจุดมากเลยครับส่วนบริเวณทางเดินที่เขาสร้างด้วยโครงเหล็กที่ยกสูงขึ้นมานะครับก็ยกสูงขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ยสูงกว่า10เมตรอันนี้เขาสร้างมาทำให้เรามองเห็นวิวแล้วก็บรรยากาศของที่นี่ได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ก็มีข้อห้ามแล้วก็ข้อระวังนิดนึงนะครับในการจำกัดการเดินแล้วก็การเข้าชมนะครับเนี่ยเราจะไม่ให้เกินบางที่ห้ามเกิน5คนนะครับบางจุดเขาก็จะเขียนป้ายไว้ชัดเจนเลยครับห้ามเกิน10คนตามป้ายที่ติดไว้ห้ามวิ่งห้ามกระโดดนะครับ แต่ก็ต้องขอชมจริงๆนะครับว่าคนที่ออกแบบสร้างแปลนของที่พักบ้านต้นไม้เนี่ยทำออกมาได้ดีครับผมเพราะสามารถมองเห็นวิวของฝั่งตะวันตกเนี่ยได้ location ได้ค่อนข้างดีมากเลยครับแล้วก็ในส่วนของตัวอาคารที่สร้างนะครับรวมถึงที่พักทางเดินเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นจุดเป็นจุดที่สามารถเดินได้ถึงกันแล้วก็มองเห็นวิวของบ้านต้นไม้แล้วก็ภูเขาโดยรอบได้อย่างชัดเจน มีคำแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะแนะนำตรงจุดที่พักบ้านต้นไม้แม่กำปองเนี่ยจะห่างจากตัวหมู่บ้านแม่กำปองประมาณ2กิโลเมตรถ้าใครมีรถก็ถือว่าสะดวกนะครับหากจะเดินทางไปเที่ยวที่หมู่บ้านแม่กำปองแต่ถ้าใครไม่มีรถนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะที่นี่เนี่ยมีรถ2แถวในหมู่บ้านให้บริการนะครับสามารถเรียกรับส่งได้ที่บ้านต้นไม้แม่กำปองนะครับนอกจากจะมีที่พักแล้วยังมีอาหารเครื่องดื่มกาแฟให้บริการด้วยนะครับครัวที่นี่เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้วก็ครัวปิด 2 ทุ่มนะครับผมมีเมนูรายการอาหารแนบมาให้ด้วยครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงเย็นของวันนั่นก็คือ Highlight การมาชมพระอาทิตย์ตกซึ่งจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกก็เป็นบริเวณนี้นะครับที่เราสามารถมองเห็นวิวของตัวเมืองเชียงใหม่ได้ด้วยครับ บรรยากาศในช่วงค่ำนะครับก็สวยไม่แพ้ช่วงกลางวันเลยครับการตกแต่งไฟทำ lighting เนี่ยของที่นี่ก็จะมีมุมแล้วก็มีแสงไฟให้ถ่ายรูปได้หลายจุดเลยนะครับผมถ้าอากาศหนาวๆนะครับจะมานั่งผิงไฟที่นี่เขาก็มีเตาผิงไฟแล้วก็ทำเป็นที่นั่งเอาไว้ล้อมรอบนะครับ อาหารเช้าของที่บ้านต้นไม้แม่กำปองนะครับ เริ่มเวลา 7:30 ถึง 9:30 มีข้าวต้ม American breakfast แล้วก็ผลไม้ให้ทานครับ สามารถเลือกน้ำในเมนูได้1อย่างนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าบริเวณที่เรามานั่งกินข้าวเนี่ยก็ตรงบริเวณนี้นะครับ จะดีมากๆเลย เป็นบริเวณที่เรามานั่งรับลมหนาวนะครับ บรรยากาศดีได้ชมวิว แล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆในช่วงเช้าไปด้วยครับ เป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าที่พักบ้านต้นไม้ที่นี่นะครับ น่าจะเป็นที่พักอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักที่แม่กำปองอยู่ หรือใครที่ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับที่พักบ้านต้นไม้แม่กำปองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์ แล้วก็มีข้อมูลแล้วก็คำแนะนำดีๆ เอาไว้ให้นะครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็ผมจะทำคลิปดีๆมาแนะนำอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ